ฮัลโหลสวัสดีนะคะลูกค้า วันนี้เราขึ้นพื้นขึ้นฝานะคะ อ่า ส่งจังหวัด เพชรบุรีนะคะ ลูกค้า นะคะ จากร้านนิชาค้าไม้นะคะ ลูกค้านะคะ เราขึ้นพื้นสวยๆกันเลยนะคะ วันนี้นะคะ ยาวๆสวยๆกันเลยนะคะ ลูกค้า โอเคครับ เยี่ยมเยี่ยมครับ นี่นะคะ พื้นสวยๆเลยนะคะ ลูกค้า ยาวๆใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะคะ นี่นะคะ น้องๆเขาแบกกัน สองคนเลยนะคะ ยาวๆเลยนะคะ อันนี้จะอยู่ที่หน้าสิบสองนะคะ ลูกค้า หน้าสิบสองขึ้นไปแล้วนะคะ นี่นะคะ ลูกค้า จังหวัด เพชรบุรีนะคะ คุณป้าเตรียมรอรับพื้นสวยๆกันเลยนะคะ ลูกค้า พื้นสักเราสวยๆใหญ่ๆยาวๆอย่างนี้เลยนะคะ ลูกค้านะ ตามที่ลูกค้าต้องการเลยนะคะสำหรับพื้นนะคะ เราจัดให้แบบ สวยโจ๊ะๆเลยนะคะ ลูกค้า พื้นสวยมากๆเลยนะคะ หน้าสิบสองนะคะ จากทีมงานนิชาค้าไม้นะคะ ลูกค้านะ นี่นะคะ น้องๆเขา นี่นะคะ เป็นไงคะลูกค้า สวยอย่างนี้เลยนะคะ อ่ะจะเต็มคันรถอีกแล้วนะคะ ลูกค้า นี่นะคะ โอ้ย
ฝนตกครับ
ฝนตกเลยครับ ครับ ขึ้นพร้อมฝนเลยนะครับ เย็นฉ่ำนะครับ เย็นฉ่ำนะครับ พวกน้องๆชอบความเย็นสบายนะครับ ตอนนี้ฝนตกแบบ ว่า ปล่อยๆนะคะ ตอนนี้ปล่อยๆ อยู่ก็ทำกลางฝนกันเลยนะคะ ลูกละ อ่า พวกเรานะคะ ฝนตกฟ้าร้อง <laughs> เรานี่จะค่อนข้างจะไม่หวั่นนะคะ ลูกค้า แดดแรงจัดได้นะคะ ลูกค้า อยู่ทั้งหมดกลางแดดกลางฝนอยู่ได้ทุก อย่างนะคะ ลูกค้า เรามีอาชีพตรงนี้แล้วก็คือต้องต้องทนและรับสภาพให้ได้นะคะ ลูกค้า อยู่ได้ทุกสภาพนะคะ ไม่สบายก็ไปหาหมอนะคะ ลูกค้า ฉีดยา สักสองเข็มก็อยู่นะคะ ลูกค้า เข็มเดียวไม่อยู่นะคะ ลูกค้า <laughs> เป็นทีก็หนักเหมือนกันนะคะ เพราะว่าชีวิตพวกเราจะอยู่กันกลางแดดกลางฝนอย่างเงี้ยนะคะ ลูกค้า แล้วน้องๆมันไม่ค่อยใส่หมวกกันเลยนะคะ จะเป็นแบบนี้ นี่เพิ่งไข้เพิ่งหายกันนะคะน่ะ ทุกคนเลย ไม่มีใครรอดเลยนะคะ ลูกค้า นี่นะคะ ไม้ความสวยความงามเราต้องดูนี่เลยนะคะ ลูกค้าดูนะคะ หัวไม้เป็นไงคะ หัวไม้สวยๆอย่างนี้เลยนะคะ ลูกค้า อ่ะ นี่เลยนะคะ ความสวยงามเป็นแผ่นอย่างนี้เลย มาดึงมาเลย นี่นะคะ ลูกค้า ไม้เรา ไม่จกตานะลูกค้า สวยคือสวยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะลูกค้า นี่นะคะ ไม้เรามีอีกเยอะมากนะคะ ออเดอร์หน้าหก หน้าเจ็ดเข้ามารัวๆนะคะ ลูกค้า หน้าหกหน้าเจ็ดเข้ามารัวๆแล้วตอนนี้นะคะสำหรับออเดอร์พื้น พื้นสักของเรานะคะ ลูกค้า นี่นะคะ หน้าหก สวยๆอย่างนี้เลยนะคะสำหรับพื้นนะคะ นี่นะคะ หน้าหกสวยๆเลยนะคะ นี่เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวนี้นิชาจะเช็คนะคะเดี๋ยว เดี๋ยวต้องจัดเข้าตรงนะคะ ลูกค้า ขอบคุณมากๆค่ะ ลูกค้าต้องการอะไรก็ทักนิชามาได้นะคะ ลูกค้านะ นี่นะคะ จะเต็มคันแล้วนะคะ วันนี้นะคะ ไม้เราจะเต็มคันอีกแล้วนะคะ ลูกค้า จัดส่งจังหวัดเดียวเลยนะคะ วันนี้นะคะ จังหวัด เพชรบุรีจังหวัดเดียวเลยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ลูกค้าค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ